ก่อนปีใหม่ ถ้าคุณอยากเปิดดวงรับโชค เรื่องงานรุ่ง เงินหลั่งไหล ต้องมาที่นี่ ที่นี่คือศาลเจ้าพ่อเสือ ถนนราชดำเนินกรุงเทพ หนึ่งในศาลเจ้าจีนที่เก่าแก่ และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในไทย สร้างขึ้นตั้งแต่รัชกาลที่ สาม มีเทพเจ้าหลักคือ เจ้าพ่อเสือ เทพผู้ปกปักคุ้มครอง ให้พลังอำนาจ ความกล้าหาญและเมตตาแก่ผู้ศรัทธา ในช่วงสิ้นปีจนถึงก่อนตรุษจีน ที่นี่จะคึกคักที่สุด เพราะเชื่อกันว่าหากได้มาไหว้เจ้าพ่อเสือก่อนข้ามปี จะเป็นการล้างสิ่งไม่ดีจากปีเก่า และเปิดทางโชคลาภปีใหม่ โดยเฉพาะคนทำมาค้าขาย นักธุรกิจ หรือคนที่อยากเปลี่ยนงาน ขั้นตอนบูชาง่ายมาก จุดธูปสามดอกไหว้เจ้าพ่อเสือ แล้วกล่าวชื่อนามสกุล พร้อมขอพรให้ท่านช่วยปัดเป่าอุปสรรค เสริมบารมี และเรียกทรัพย์เข้าบ้าน มีคนเชื่อว่าใครที่บนไว้แล้ว กลับมาแก้บนด้วยหมูสามชั้นหรือไข่ต้ม มักจะได้ดีในเรื่องเงินทองภายในปีนั้นจริงๆ เพราะเจ้าพ่อเสือท่านขึ้นชื่อเรื่อง ให้เร็ว ให้แรง ให้จริง ถ้าคิดจะเริ่มต้นปีใหม่ด้วยพลังแห่งความมั่นใจ ลองไปกราบสักครั้ง แล้วคุณจะรู้ว่าศาลนี้ไม่เคยปล่อยให้ใครกลับบ้านมือเปล่า